เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงคำถามหน้าที่ 100 กันแล้วนะครับว่า อวัยวะใดในระบบสืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิงที่ทำหน้าที่เหมือนกัน อวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็อวัยวะของเพศหญิงเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ลองมาดูนะครับว่าอะไรที่มันเหมือนกันก็น้องเนี่ยลองคิดดูก่อนได้เลยนะครับ ก็ลอง pause เอาไว้ก่อน แล้วก็คิด จากนั้นก็มากด resume นะครับผม แล้วก็ดูว่าพี่เนี่ยจะเฉลยเป็นยังไงครับผม เอาละครับ คิดได้เลยนะครับ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เอาละครับ เราจะมาเริ่มเฉลยกันเลยนะครับ โดยเฉลยจากอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายก่อนนะครับ อวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับผม ก็ประกอบไปด้วยกระเพาะปัสสาวะนะครับ ที่จะนำท่อนำปัสสาวะเนี่ยนี่นะครับ ท่อปัสสาวะเนี่ย มาที่องคชาต แล้วน้องก็จะทำการ ปล่อยปัสสาวะออกมานะครับผม โดยระบบสืบพันธุ์เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เพิ่มเติมมาจากท่อปัสสาวะนี้ก็คือจะมีอัณฑะที่ทำหน้าที่ในการผลิตอสุจิ แล้วก็ส่งไปตามท่อนำอสุจินะครับ แล้วก็ไปรวมกับท่อปัสสาวะครับผม นอกจากนั้นก็มีต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิที่ก็อยู่บริเวณกระเพาะปัสสาวะเหมือนกัน แล้วก็สร้างน้ำเลี้ยงอสุจิมา เพื่อทำให้อสุจิที่ส่งมาเนี่ยไม่ตายครับผม แล้วก็มีต่อมลูกหมากที่ทำหน้าที่ในการปรับสภาพความเป็นกรดเบสในอวัยวะเพศหญิงนะครับ ที่จะส่งเข้าไปในท่อปัสสาวะเหมือนกัน แล้วก็มีต่อมคาวเปอร์ที่สร้างน้ำหล่อลื่นนะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะส่งมาที่ท่อปัสสาวะแล้วก็รวมกันแล้วก็ออกที่องคชาตเหมือนกันครับผม นี่ก็คืออวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ แล้วทีนี้อวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศหญิงล่ะครับเป็นยังไง ก็อวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ ก็จะมีรังไข่ที่ทำหน้าที่ในการผลิตเซลล์ไข่ แล้วก็จะมีท่อนำไข่นะครับที่ทำหน้าที่ในการ ขนส่งไข่เนี่ยไปที่มดลูกไปฝังตัวที่มดลูก แล้วก็ไปเจริญเติบโตออกมาเป็นตัวอ่อนนะครับผม ซึ่งแล้วทีนี้อะไรล่ะครับที่เหมือนกันระหว่าง อวัยวะของเพศชายกับอวัยวะของเพศหญิงคำตอบก็คือ รังไข่นั่นเองครับผม แล้วก็ท่อนำไข่ที่เหมือนกับอัณฑะแล้วก็ท่อนำอสุจินั่นเองครับผม เพราะจริงๆแล้วจะเรียกว่าเรามาดูจากอวัยวะของเพศหญิงก็ได้ว่ามีองค์ประกอบอยู่เพียงแค่ 5 อย่างเท่านั้น แล้วเราก็ดูว่าอะไรล่ะที่มันไปสอดคล้องกับ ตัวอวัยวะของเพศชายคำตอบก็คือมีอัณฑะที่ทำหน้าที่ผลิตอสุจิ ที่เหมือนกับรังไข่ที่ทำหน้าที่ในการผลิตเซลล์ไข่ก็คือเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศนั้นๆครับผม แล้วก็มีท่อนำไข่ที่นำไข่เนี่ยไปส่งในที่ที่ไข่เนี่ยต้องไปฝังตัวก็เหมือนกับท่อนำอสุจิที่นำอสุจิเนี่ยไปที่องคชาตเพื่อที่จะส่งไป ที่อวัยวะเพศหญิงให้เกิดการปฏิสนธินะครับฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับว่าอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิงที่ทำหน้าที่เหมือนกัน ก็คือ ท่อนำอสุจิ เหมือนกับ ท่อนำไข่ และ อัณฑะ ที่ผลิตอสุจิ เหมือนกับ รังไข่ ที่ผลิตเซลล์ไข่ครับผม นี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับว่าอวัยวะใดในระบบสืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิงที่ทำหน้าที่เหมือนกันก็คือท่อนำอสุจิเหมือนกับท่อนำไข่และอัณฑะที่ผลิตอสุจิเหมือนกับรังไข่ที่ผลิตเซลล์ไข่ครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับสำหรับคำถามข้อนี้วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูคลิปความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา